สวัสดีครับผู้เดี๋ยวนี้พาชมโตโยต้าโม่งน้อย ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่อย่างสวย ไฟตัดหมอกทำให้ใหม่แล้วนะครับ นี่ ล้อแม็ก ที อี อี แบนไม่ยื่นไม่ล้นจ่าไม่จับแน่นอน คันนี้อย่างสวยนะครับ นี่ ยังไม่ถึงสี่แสนก็มีรถตู้ สีสวยๆแบบนี้นะครับ สีฉ่ำๆแบบนี้ก็ขับได้แล้ว แรงๆท่อไทเทเนียม นี่ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปชมภายในนะ เบาะหนังสีครีมสวยๆ ไม่ขาดเลยนะครับ นี่พวงมาลัย Momo แท้ หัวเกียร์น็อตนะครับ นี่ เครื่องเสียงตึบๆนี่ครับ อย่างสวยอ่ะ โดยรวมแล้วคันนี้เท่สุด เครื่องดีเซล สอง เค ดี นะครับ นี่ แอร์ไมโครบัส นี่ อย่างสวยนะครับ ไม่มีขาด นี่ เครื่องเสียงอย่างตึบ เพดาน วี ไอ พี นะครับ มีแอร์แถวสอง เย็นเจี๊ยบ นี่ คอนโซลตรงนี้ กระเบื้องยางลายไม้หวานเจี๊ยบ นี่ ใครสนใจติดต่อมานะครับครบรถบ้าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมใครอยากได้รถใช้งานราคาถูกครบรถบ้านครับ